ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับ น้องๆนกแก้วน่ารักน่ารักนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เจ้าไข่ต้มนะครับไข่ต้ม ไข่ต้มสวัสดีครับ สวัสดีครับไข่ต้มสวัสดีครับ ข้างหลังนู้นล่ะ เจ้านี่เจ้าจอมซนเนี่ยฮะ เจ้าจอมซนนี่เขียวๆนี่เจ้าจันผา จันผาสวัสดีครับ ทำไมเจ้าไม่อยู่นิ่งมั่งเลย ซนมากซนมาก สวัสดีครับอุ้ยตูดใคร อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ แสงเข้าเยอะหน่อยนะ นี่ฝั่งนี้ชัดกว่าเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จันผาสวัสดีครับ เอ้า ทำไมเจ้าตกไปอย่างนั้นน่ะมา ไข่มุกเล็บก็ยาวนะ มาลงไป เจ้าไข่มุก เจ้าไข่มุกสวัสดีครับ สวัสดีครับจันผาสวัสดีครับ จันผาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืมสวัสดีครับเก่งมากครับเก่งมาก สวัสดีครับ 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 Happy birthday to you สิเหรอไข่ต้ม Happy birthday to you Happy birthday to you เร็ว สวัสดีครับ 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 ตัวเล็กๆนะครับจะ คุยเก่งพูดเก่งนะครับ แต่เสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะตัวเขาเล็ก ตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยจะฉลาด สวัสดีครับ จีจอดเจี๊ยบ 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 จีจอดเจี๊ยบอ่ะ อย่าอย่าอย่าแกล้งน้อง ที่มีเยอะแยะนะยังแกล้งกัน จันผานี่จอมแกล้งเลย นะสวัสดีครับอ่ะ สวัสดีครับ พูดเก่งสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ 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 จีจอดเจ็บ จีจอดเจ็บยกหัวด้วยจีจอดเจ็บยกหัวจีจอดเจ็บ จีจอดเจ็บ จีจอดเจ็บ จีไอจีจอดเจ็บ จีจอดสวัสดีครับสวัสดีครับจีจอดเจ็บ จีจอดเจ็บ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ครับไข่ต้ม ไข่ต้มจะเป็นนกค็อกคาเทลสีเหลืองๆเนี่ยสีเหลืองๆตาแดงแดง ตาแดง ไม่มีลายนะครับ แก้มแดงแดงส้มๆ มีหัวจุกเหลืองๆเนี่ย เจ้าไข่ต้ม เจ้าไข่มุกนะครับเป็นค็อกคาเทลเหมือนกัน หัวเหลืองแก้มส้มตาดำ มีลายนะครับ มีลายที่ปีก ที่หลัง สวัสดีครับนี่น้องจันผานะครับน้องจันผาเป็นพันธุ์ กรีนชีคคอนัว เยลโล่ไซส์นะครับ ชื่อยาวอย่างเลย จอมซนนะครับตอนนี้ก็ขนก็กำลังหลุดถ่าย หลุดถ่ายก็ขนก็หางขนหางเหลือนิดเดียว ปกติจะขนหางจะเยอะกว่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูนะครับดูสังเกตความซนของเขา เอาไข่ต้มลงไปอีกแล้ว ไปไป สวัสดีครับ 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 พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อยท่านผู้ชมไม่ค่อยได้ยินเสียงสวัสดีครับ สวัสดีครับยังดัง ทุกทีสวัสดีครับ ตัวเล็กแต่เสียงดัง สวัสดีครับ อืมสวัสดีครับ อืมเก่งมากเก่งมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ จีต่อเจ็บ จีต่อเจ็บ จีต่อเจ็บเร็ว สวัสดีครับ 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 จีต่อเจ็บ จีต่อเจ็บ โยกหัวด้วยจีต่อเจ็บ จีต่อเจ็บเร็ว เต้นนะ วันนี้อากาศหนาวนะเย็นอยู่อ่ะ อากาศหนาวอยู่ สวัสดีครับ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  จีจีจอดเย็บยกหัวด้วยจีจอดเย็บ จีจอดเย็บ ฮาย
เก่งสุดหมดอีนี่อืม
โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจันผาน้องไข่มุกน้องไข่ต้มนะครับ